Action action
ฉันพองฉันพอง
ชั่น action action โอ๊ย
ฉันพอง ฉันพอง
ทำไมต้องรังแกหนูด้วยอะคะหนูไม่เข้าใจเลยอะค่ะพี่บอยขา
ก็น้องกระโปรงกันเลยจ้ะ
แล้วพี่บอยหายไปไหนมาเนี่ยไม่ค่อยมาเล่นคลิปกับหนูเลยคือหนูไม่เข้าใจอะ คือพี่บอยชอบหาหนูเสียใจมากเลย
อ๋อ ได้ข่าวว่ามึงไม่ชวนกูไอ้สัส
ไม่ชวนอะไรอะก็ชวนทุกวันอะ
มึงชวน มึงชวนแล้วมึงก็หายมึงชวนแล้วมึงก็หายอ่ะ
แต่ว่า แต่ว่าพี่บอยก็ชอบว่ากูไม่ว่างอะกูนอนก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยมันคือเรื่องจริงก็อย่าไปบอกเด็กดิเฮ้ยไม่เอา
เสียใจอะ โอ้โหโอเคนะวันนี้เรากันในรายการเลยครับ
เชื่อกุ้งครับผม
แล้วก็
ช่างหัวมันนะผมไม่ต้องสนใจ
โอเคงั้นช่างหัวมันนะนะครับวันนี้ก็จะเปิด ลักกี้บล็อก วันนี้ก็จะเปิด lucky block เช่นเคยนะผมนะวันนี้ก็จะเปิด
มุกนี้ได้ข่าวไม่ไหวแล้ว
ลักกี้บล็อกรวมมิตรกันนะไม่รู้ว่าเคยเปิดหรือยังนะจำไม่ได้นะจ้างมันนะโอเค
เฮ้ยรวมมิตรเนี่ยรวมมิตรเนี่ยอะไรนะยำยำรวมมิตรกะเพรารวมมิตรเนี่ยอร่อยสักอย่างเลยพูดถึง
ใช่ นะฮะวันนี้ก็จะเปิด ลักกี้บล็อกยำรวมมิตรผัดเผ็ดกะเพรานะ
แย่อร่อย
ก็จำได้ว่าพี่น้องบอยยังไม่เคยเปิดเนาะเนาะก็เลยมาเปิด
กูเช็คของไอ้เหี้ยกูเช็คของอยู่
เอ้ย โอ้ขี้โกงอ่ะขี้โกงว่ะโอ้โหกูตายเลยสัตว์ โอเค
โอเคเราก็เปิด lucky block สู้กันเองเนาะ
นะก็เราจะมีใช่แล้วก็เราจะมี ลักกี้บล็อกธรรมดาแค่หนึ่งกอนเนี่ย
ใช่
อ่ะแค่นั้นแหละจบเปิดเถอะ
แค่นั้นแหละ
เออแค่นี้แหละเออแค่นี้แหละ
เฮ้ยคุณเฮ้ยมึงต้องประเดิมมาแหละสักกล่องดิ
อ่าถ้ากล่องอ่ะเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
ไม่เอาไม่
ว้ายอ้าวยังยังยัง อันนี้ได้อะไรมาเนี่ย stone อะไรเนี่ย
เอามังกรมังกร
อุ้ย
ว้าย
มึงของโคตรเหี้ยเลยบอยโอ้โหมึงฆ่าหน่อยนี่นะจัด
ไอ้ดวงกูหายไปไหนหมดวะ
ดวงดวงโอ้โหเรียบร้อยมามาต่อไปฉัน อุ้ย
โอเคเราแยกย้ายไปเปิด
ไอ้เหี้ย หุยได้ดาบ damage หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้าน โอ้ my god ultimate resolve อ่านถูกป่าวะไม่รู้
เฮ้ยมึงมึงได้ดาบเยอะเดี๋ยวมึงก็เจอกูจริงมึงสู้กูไม่ได้หรอก
อันเหรอจ้าเหรอจ้าเดี๋ยวน้องก็ตายหนู damage พี่เยอะกว่าน้องอีกอุ้ยได้ iron มา อย่าเพิ่งไง iron อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วโอ้โอ้ยโอ้ยจัดการ
เฮ้ยมึง
Wither หน่อยบอยจัดการ
โอ้
Wither โอ้โอ้
จัดการอะไรไม่มีปีกเออมึงมีดาบแรงก็ใช้ไปดิ
เรียบร้อย นะ เดี๋ยวเราจะเอา Nether นะฮะมา craft กับ lucky block รวมมิตรกันนะเพราะว่ามัน craft ได้อุ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นจ๊ะอุ้ยโอ้ โอ้ my god โอ้นั่นนั่นเพื่อนนายเหรอเนี่ยเพื่อนนายมันจะมาเล่นซ่อนหากันนายเนี่ย
เอาพามารู้จัก
โอ้ย
โอ้ของดีโอ้ของดีแต่
ทำไมเพื่อนนายไม่ไม่ไม่เป็นมิตรเลยเนี่ย โอ้ยบอยมึงเรียกเพื่อนมึงกลับบ้านดิบอยโอ้โหเยอะมาก
เฮ้ยแม่งเออ เอากองกันไปไปกองกันไปก่อน
ช่วยไล่เพื่อนมึงกลับบ้านหน่อยเพื่อนมึงเยอะจังวะโอ้ย
โอ้โห เฮ้ยมันมันมันใช้คาถานินจาแยกเงาพันล่างเว้ยจริงๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งเยอะมากโอ้โห
จะ ชิวจะตายไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งเยอะมากอย่างนี้ต้อง
ขอขออภัยในคำหยาบนะมันอยากอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
โอเคนะ
คือไม่ต้องตกใจในคำหยาบครับเพราะบอยมัน หยาบอยู่แล้ว นะมันเหี้ยอยู่แล้ว
นี่อย่าพูดความจริงให้เด็กเลยเนี่ย
เฮ้ยได้ดาบมาเฮ้ยดาบสายลุงอู้
ดับดับแล้ว
damage สามสองดาบดาบใจลุงดูดิ เออโคโจ้
อุ้ยชื่อ อาร์ จี บี เท่มากเลยโคตรเท่ ได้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 เหมือนถ้าเธอได้เสมอถ้าเธอได้ได้เสมอถ้าเธอต้องการ
ได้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 เลย อ่าได้เลยอุ้ยได้บล็อกได้บล็อกเพชรมา ทำอะไรอุ้ย skeleton อะไรจ๊ะ skeleton skeleton เหรอฮะทำเก่งนะพี่ไม่ชอบไหนดูชุดเกราะเขาหน่อยสิ โหชุดเกราะก็โอเคอยู่เนี่ย ทำไมเขาเงียบวะ
เฮ้ยไม่ผมผมผมไม่อยากจะบอกเฉยผมแบบ <laughs> ได้ของดีเต็มเลย
อะไร อะไรได้สองตีอุ้ยได้ดาบใหม่มา damage ห้าหกครับเป็นยำรวมมิด soft เนี้ย soft texture เนี้ยยำรวมมิด
ยำ
soft texture
ยำรวม ยำรวมมือสองแม่งเหมือนพูดแบบกินข้าวอ่ะเอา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 ครับยำรวมมิตรหนึ่งทีครับผม
อันนี้ได้หมวก ตายำตามิดซอนเนี่ยมิดซอนเฮียอะไร
เฮ้ยแต่แต่มัน
อุ้ยโดดสูงด้วย แต่มาแล้วแต่มาแล้ว
เอ้ย
เอ้ยอะไรเอ้ยอะไร อันนี้ได้แล้ววะเนี่ยไม่มีกล่องเปิดเฮ้ยได้เสียงโชคมา
ยังกู no
น่าจะจำเสียงโชคกันว่าโชคเราจะดีหรือเปล่าหนึ่งสองสาม
เกลือ
โอ้ my god
เออ
อย่างนี้ต้องเรียกว่าโชคดีนะเพราะได้บล็อกทองมาเพราะฉะนั้นผมจะบล็อกทองไป craft lucky block ดีไหมนะ
เฮ้ยได้ได้ได้ดาบ damage แปดสิบว่ะ
craft แม่ง
ได้ดาบ damage แปดสิบอ่ะตีทำไงดี
โอ้ยดาบกากากบอยดาบกากากบอยดาบอุ้ย อุ้ยรอบเดียวตายเลยอ่ะอุ้ย
กากเนอะ
อุ้ยโหดอ่ะ อุ้ยตีแรงมากเลยอ่ะไม่เป็นไรฮะ
ดูเออมึงแต่
อุ้ย
เอาจริงดาบมึงก็แรงนะถ้ามึงตีกูโดนอ่ะมึงกับกูต้องแข่งกันแล้วแหละใครตีโดนไม่โดนนะ
ไม่ต้องชุดเกราะดี ได้ bedrock มาทำแสกเลยเนี่ย
เออนั่นแหละ
เออ bedrock อุ้ยได้แอปเปิลมาโอ้ จับโรนวิกแอปเปิลโอ้โห
โอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหแม่งบินได้กูบินไม่ได้โอ้โห
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรเดินมานึกวิ่งตอนแรกกูนึกกระดูกเดินมาไอ้สัส
ไอสัตว์กูเองเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยน่าจะไป
เออเหรอ
craft ของได้นะเนี่ย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอันนี้แกะอะ โอ้โอ้ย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 ไอเด็กเลวไอเด็กเลวโอ้ยไอเด็กเลวโอ้ยรู้ผลอะไรโอ้ยกูตีกูไม่โดนไหม
รู้ผลแล้วล่ะ รู้ผลละ รู้ผล รู้ผลละรู้รู้ผลละ
แม่งเอ้ยเราไม่ได้ชุดเกราะที่บินได้เลยครับ อันนี้ชุดเกราะกากอีกโอ้ตายละ
อุ้ย
อันไหนกากอันไหนดีเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน
โอ้ยสลามเกลียดสลามมากเลยเวลาแยกล่างมัน
เดี๋ยวจะลามไปแยกไม่ใช่แยกล่างไปถ่วงเวลามัน นี่กูบินได้แล้วเอาบินไม่ได้ชิบหาย
อุดาบแตก
ดาบแตกสวยพี่สวย
เปล่าคนเราเล่น
เอ้ยไอตอแหล โอเคฮะเรายังเหลือกี้บล็อกบวกเยอะนะเพราะบล็อกทองเราเยอะเอ้ยได้เพชรมา เพชรนี้น่าจะไป craft ของได้นะเนี่ยมันเป็นเพชรของ
ไอ้เหี้ยเพชรนั้น
texture
<laughs> เพชรผมก็ได้เหมือนกูก็ได้เพชรเหมือนเมื่อกี้
อะไร เอ้ ย อันนี้ได้ diamond ของแท้มาครับ
เสียงดวงครับผมปุ๊บ
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้โหมันได้บล็อกทองเหมือนเราเลยนี่หว่า
ไม่ได้ เจอกูแน
ทำไมกูกระตุกจังวะเนี่ย
่
คอมกากเกิน
มึงเปิด บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าโหลดหนังโป๊แล้วเล่นเกมไปด้วยมันไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยวเลย หุ้ย
มัน มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับเด็กๆเข้าใจปะ
มึงนั่นแหละชอบดู
เอ้ยมึงจะบอกเด็กๆเดี๋ยวมันเดี๋ยวเขาคิดว่าเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวกูว่าจะเถียงไม่ดอกคนเป็นเรื่องจริง
มึงหนีทำไมอ่ะ มึงหนีทำไมเนี่ยเอ้ยตายแล้ว
กูขุดกูมาขุดไม้
อ๋อขุดไม้โอเค
อะไรหนีอะไรเล่นสละวะ ไอ้สัตว์
โอ้ยอ่ะ โอเคฮะกล่องเราไป snowman อีกแล้ว snowman ทำอะไรบ่ได้เลย snowman snowman หุยอะไรเนี่ย อ๋อเป็นเพชรฮะ เพชรอีกแล้ว ตอนนี้ก็ว่างเปล่า ตอนนี้ก็เสี่ยงโชค เดี๋ยวจะมาเสี่ยงโชคกัน จะได้อะไรจืดบอ้าวไม่เข้า โยนไม่เข้ารู ต้องเอา ที เอ็น ที เข้า โอ้ย ได้บล็อก diamond มา ก็โอเค โอเค โอเค บวกแม่งเลยฮะ ผมบอกเลยผมจะต้องไม่แพ้ไอ้บอย โอ้ย เผื่อทิ้ง อ่ะ diamond ผม โอเคเราจะทิ้งของไม่จำเป็น
โอเคนะผมเราเราจะไม่แพ้น้องทีมกันนะจ๊ะเพราะเราไม่ได้กากขนาดที่ต้องแพ้คนกากอย่างน้องทีม
อุ๊ย ตายแล้ว จริงป่ะจ๊ะ
จริงสิจ๊ะ
นี่ครับผมได้คราฟของมาเรียบร้อยแล้วนะ lucky block เราบวกเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหบวกหนึ่งร้อย
โบลัก
lucky บวกหนึ่งร้อยเยอะมากอะ
โบลักกี้ได้ใช่ไหม โบลักกี้ด้วยได้ใช่ปะ
เออได้ได้ได้กูบวกไปเยอะมากเลยเนี่ย อันนี้บวกหนึ่งร้อยต้องของดีนั่นไงว่าแล้ว โอ้ โอ้ my gosh โหผมได้ของมาเต็มเลยอะ
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมดิ step ดีแค่ไหนยังไงเอ้ยเปิดกล่องดีแค่ไหนถ้า step กากก็ไม่ได้นะ
โอ้เหรอจ้าเหรอจ้า
ใช่สิจ๊ะ
โอ้ผมทำไมผมยังบินไม่ได้วะเนี่ยไอบอลบินได้ผมบินไม่ได้อะ
นี่คืออะไรวะ
อันนี้ฮะเสี่ยงโชคละโยนไม่เข้าหลุมแล้วกูเป็นไรเนี่ย มีพรมโอ้ diamond โอ้ my gosh รู้สึกว่าเราจะตีเร็วด้วยนะครับเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยแต่อุ้ย
โอ้ยอ้าว ชิบหายแล้ว
อะไรเกิดอะไรขึ้นเซิร์ฟค้าง
กูเผลอยิงปืนไงโอ้ยไอ้เหี้ยระเบิดเยอะมากชิบหายแล้ว
โอ้ยค้างไอ้เหี้ยกูค้างไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยที
เฮ้ย เขาเขาค้างเหรอ
เออไม่กูค้างเซิร์ฟค้าง
เออเธอค้างกูยิงกูไม่น่ายิงไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยไม่ระเบิดใหญ่มาก
เล่นอะไรมึงเนี่ย
กูไม่รู้กูไม่รู้
โอ้แล้วระเบิด
โอ้ยเหี้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยรอโอ้ยโอ้โหโอ้โห
แมป ไปแล้วยังไม่อยู่ที่นี่แล้ว
ไอ้เหี้ยคอมค้างคอมค้างไอ้เหี้ย
โอ้เปิด โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยคอมค้าง
โอ้กระตุกโอ้ผิดผิดโอ้โอ้
โอ้ยกระตุกกระตุกคอมกากสองคนเลยจัด
โอ้ผิด โอ้โอ้โอ้
ต่อให้คอมแรงแค่ไหนนะเมื่อคุณเล่น
โอ้
Minecraft นะคอมกูจะเป็นคอมกากกันที
ใช่โอ้แล้วมันโดนพิษอะทับคิวไหม
โอ้ย ไอ้เหี้ยพี่เจเลียเลยเออทับคิวไป เออ
เออ
โอ้โหโอ้โหรัศมีมาถึงนี่แล้วเนี่ย
แล้วเอ้ย
คอมแหลกมาก
ขอลอง
โอ้มึงตีแย่เลยโอ้ย
คุณตีโคตรไกลเลย
โอ้โห คือปืนนัดเดียวทำเซิร์ชค้างได้ทั้ง map อะบอกเลย กูจะไม่ยิงปืนนี่อีกแล้ว
แมปแมป แมปแบบนี้พลังเลย
คือผมสร้างแบบนี้ประมาณเจ็ดล้านปีอะดูดิ แม่งมันต้องมาพังวะผมเนี่ย
เฮ้ย ไม่ไม่เจ็ดล้านปีร้อยล้านปีเจ็ดล้านปีแล้วสาระ
โอ้ยแม่โอ้โหไม่มีธนูด้วยแล้วกูมีปืนที่โคตรอันตรายอยู่ติดตัวกูเนี่ย โอ้ยโอ้แม่งยิงกูอีกโอ้ยอย่ายิงดิ
แล้วประเด็นคือกูตีได้ขนาดนี้ไงที
ขี้โกงโอ้ยโอ้ย ขี้โกงอ่ะ
ขนาด โคตรไกลอ่ะแล้วดาบกู
ขี้โกง
damage แปดสิบ
ไหนขอลองหน่อยอยู่นิ่งอยู่นิ่งขอลองหน่อยขอตีมือธรรมดาเฮ้ยก็ได้นี่ป่ะ
ใหญ่มึงได้
เออได้อยู่
เฮ้ยมึงของมึงได้ไงวะเฮ้ยอย่างงี้กูเสียเปรียบดิดาบมึง
เอ้ย
damage แรงกว่า
เอ๊ะไม่รู้ไม่รู้
ดีกว่าแล้วไง
เฮ้ยได้หมวกมาฮะน่าจะหมวกกากอันนี้หมวกดีกว่าเยอะไม่เอาไม่เอาโอ้โหอันนี้ เกลือฮะเฮ้ยอันนี้ไม่เกลือได้อยู่ได้อยู่
อุ้ย ผมผมมีลางแพ้ว่ะทุกคน
อืมเตรียมตัวแพ้เลยได้ diamond มาฮะได้อยู่แกะเรืองแสง
อันนี้ ที่หมายแล้วไงผมซื้อมึงไม่ได้ด้วยไง
เฮ้ยได้นี้มาอะไรอ่ะ อ๋อเป็นตาติดตัวฮะถ้าถือแล้วมันจะมีอะไรวะ อ๋อมันจะมีโล่ให้เราฮะโอเค นี่เป็นเหรียญนำโชคนะ ถ้าถือแล้วจะมีโล่
แล้วก็หาของระวังวางไว้เป็นโลก
โอ๊ย อุ้ยได้อะไรมาเนี่ย ใส่เหรออุ้ยเป็นหน้ากากโอ้โห
ตัวเฮียแหละไปอย่าเพิ่งของกูเยอะอย่าเพิ่งกูทิ้งของอยู่ไปไปก่อน
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยกูทิ้งของไว้อยู่
โอ้โห โอ้ my god โอ้
เออ
โอ้โหตีเร็วมาก
เอ้ยแป๊บนึงกู lucky block กูอยู่นี่ไอ้สัตว์
อ่ะโอ้ โอเคโอเคโอเคโอ้โหบอยหน้ากากนี่โคตรโหดอ่ะ ตีเร็วมากอ่ะ
เออเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวโหดเดี๋ยวเจอเซียนโปะเดี๋ยวเจอเซียนโหดเดี๋ยวเจอเซียนตบไปอ่ะ
เฮ้ยได้ดาบใส่ลุกมาโหดาบแบบยี่สิบเก้าโคตรกาก เฮ้ยได้ชุดเกราะมา นี่มันชุดเกราะเดิมนี่หว่ามีแล้วเว้ยเฮ้ยอันนี้ได้เหรียญนำโชคแล้วโอ้โหของมันจะที่มาไหนวะเนี่ย โอ้ยมาก่อนต่อไปฮะ โอ้โหทีมดีผมบอกเลยบอยแพ้ผมแน่นอนโอ้โหชุดเกราะสองสามอันแล้วเนี่ยบริจาคดีไหมเนี่ยโอ้ได้ปืนมาเยี่ยปืนเดิมนี่กูยิงเล่นๆเนี่ย ยิงปุ๊บแบบพังปั๊บโอ้ได้อะไรมาเนี่ยได้รองเท้ามา
เอ้ยผมไม่ได้อะไรเลยอ่ะคุณคุณโปอะไรคุณคุณจะ มันไม่ใช่เรื่องแล้วนะคุณโกงผมป่ะเนี่ย
โกงมากเลยชิ้นหมดลักกี้บล็อกหนึ่งร้อยอ่ะ
อย่าอย่าทิ้ง
เธอแกว่ายอมบวกนี่ได้เลยเนี่ยอุ้ยเกลือเกลือ เพื่อของดีฮะเข้าใจป่ะ คือคนมันดวงดีอ่ะคือบวกลักกี้บล็อกหนึ่งร้อยทุกอันน่ะนะอันนะอันนะ
ไม่มึงได้มึงกูของกู
เฮ้ย อะไรอ่ะได้ลูกกวาดมา candy โอ้โหกินได้ด้วยโอ้ ได้อะไรเอ้ยได้หมวกมา หมวกกากอะหมวกเราดีกว่า ได้โอ้โห obsidian อันนี้อุ้ยได้ได้อะไรมาเนี่ยมันคืออะไรครับรองเท้าเหรอ
โอ้ลักกี้บล็อกผมหมดแล้วอ่ะโอ้โหทุกคน
รองเท้าที่โหดกว่าเว้ยเฮ้ยขาดกางเกงเนี่ยเอ้ยกางเกงไว้ครับที่หลังก็ได้โอเค
โอ้แล้วแม่งแล้วดาบมัน damage
อ้าว เอาหมดแล้วอะเอาบอยหมดละเปิดหมดละโอ้ย
หมดแล้วหมดแล้วเหมือนกัน
เออโอเคนะเดี๋ยวเราไปจัดของกันนะเดี๋ยวเรามาสู้กันดีกว่าเนาะโอเคไปเตรียมของกันมันจะตีมีอะไรเออโอเคไปเตรียมของกันดีกว่าครับ
กูจะ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็จัดของเสร็จแล้วเนาะพอดีผมได้ไปคราฟดาบมานะ
ด่าไปแล้วอะไรวะน่ะ
<laughs> มีมีแร่เปล่าเอาแร่สามารถเอาแร่มาคราฟของได้นะรู้เปล่า
กูไม่มีไงกูไม่มี
เออไม่มีงั้นมันก็ตายไปนะฮะก็คือดาบ damage นี่คือ <laughs> คุณนั่งนับแป๊บหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนร้อยล้านร้อยล้านของร้อยล้านโอ้โหเว้ง damage แม่งเยอะมากดาบที่ผมถืออะถ้าเทียบกับดาบไม่ดาบมีสองพันล้านด้วยกระดาบแปดสิบ
แต่ประเด็น แต่แต่ประ แต่มันประเด็นคือ ดาบมันอะนะ
อุ้ยอุ้ยมันก็มีนี่หว่าตายแล้วอุ้ยตายแล้ว
แต่ของมันโอพีกับผมวันทุกคนผมสู้มันไม่ได้
โอเค มาบอยพร้อมยัง
มาพร้อมละ
ถ้าพร้อมแล้ว ready go
go
go go go โอ๊ย โอ๊ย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 
โอ้เออค้างค้าง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูตีก็ไม่โดนเลยไอ้สัตว์เอ้ยโอ๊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 ย อันนี้คือโดนกันอยู่นะฮะแต่ผมโดนลุมเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยสัตว์เอ้ยเอ้ยอะไรของมึงเนี่ยอ้าวอ้
แล้ว
ย
โอ้ยมึงสู้ยากจังวะ
มึงไม่เล่นคนเดียวไปสัตว์เอ้ยไม่เล่นคนเดียวไปเอ้ย
เฮ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย
เอ้ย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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอ้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้วคนละคนละ
ไม่ไหวแล้ว หมายถึงชุดไม่หมายถึงอะไรจะแตกชุดเกราะใช่ไหม
ไม่ใช่แตกชุดเกราะกูยังเต็มร้อยอยู่ แต่มึงอะต้องตายเข้าใจไหมไอ้สัตว์กูเมื่อยมือมึงกูไหมเนี่ย เฮ้ยเฮียกูเมื่อยมือ
โอ้ กูไม่มือเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ยไอ้เฮียกูเมื่อยมือ มือกูตะคริวแดกโอ้ย รู้สึกว่าชุดเกราะมันได้มึงลองกดทีที่ชุดเกราะมึงไม่ลดเลยใช่ไหม
ไม่ลดเลย
งั้นเอางี้เราจะถอดชุดเกราะกันนะโหวตก่อนเลยว่าจะถอดไอ้งั้นผมโหวตแล้วถอดรองเท้าก่อนแล้วกันโอเคถอดรองเท้าก่อนฮะ
รองเท้าก่อนนะ
อ่าโอเคพร้อมนะอ่าเดี๋ยวโยนทิ้งด้วยหนึ่งสองจ้ะโอ้โหกูยังนับไม่เสร็จเลยสัตว์เอ้ย อันนี้ว่าตีกันไม่เข้าอยู่ดีอ่ะ งั้น ถอดกางเกง
โอ้โหจด
หนึ่งสองสาม โอเคตีไม่รอกูเลยนะไอ้สัตว์
ก็บอกหนึ่งสองสามแล้วกูหนึ่งสองสามแล้วอะ
เอ้ย หนึ่งสองสามเหี้ยมันก็ตีกันไม่เข้าอยู่ดีป่ะงั้น ถอด
ว่าว่าเป็นพอแอปเปิลว่ะว่าเป็นพอแอปเปิล
เสื้อ เอองั้นถอดเสื้อไป มึงไม่รอกูจะไม่สัตว์ เดินรถไปเนี่ยเฮ้ยเหี้ย
ไม่ลดเลยมึงลดป่ะ
ไม่ลดว่ะงั้นมึงมึงลงมานี่ก่อนดิมึงลงมาก่อน
แล้วมึงกับกูหายตัวไง
อ่ะ มาปึ๊บถอดหัวออกฮะถอดหัวออก อย่าเพิ่งตีกูนะไอ้สัตว์มึงตีเดี๋ยวกูด่ามึงเลยนะ
ต่อแล้วไงต่อ
โอเค พร้อมนะหนึ่ง
แล้วเรากินกัน
หนึ่งสองสาม
เอาหายไปแล้ววะ
เอ๊ะไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยมันตีกันไปเข้าวะที่ขนาดว่าจะจุดก่อนเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยกูว่าดาบ damage ก็เยอะนะเออกูดาบเยอะ ไอ้เหี้ยไม่เข้าอ่ะครับอะไรเนี่ย
เป็นเพราะแอปเปิลหรอ
เฮ้ยเบลจริงจังเอาไงดีเนี่ย
เป็นเพราะแอปเปิลวะ
เออกูว่าน่าไว้ใจ
เสมอไหม เสมอไหม นะเพราะว่าเราไม่เคยเสมอกันเลยนะเอาปะ
งั้นเอางี้ อ่ะเดี๋ยวเราทับคิวนะแล้วเราไม่กินแอปเปิลแต่เราใส่ชุดเกราะโอเคปะ
โอเค
โอเค นะถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเอ้ยแต่กูทิ้งชุดเกราะไปหมดแล้วไงไอสัตว์ <laughs> เออว่ะ
เออว่ะ กูก็ด้วย
กูยังไม่ได้ทิ้งหมวกอ่ะมึงยิงทิ้งอะไรหรือเปล่า
กูยังมีอันนี้แล้วก็
อ่ะมึงใส่ที่มึงมีอ่ะเดี๋ยวกูดูในชุดเกราะกูก่อน อ่ะกูมีแค่เนี้ยอ่ะอันนี้ที่กูมีในกล่องกูนะ
เออกูไม่ได้เก็บ กูไม่ได้เก็บของใส่กล่องกันเลยนะครับก่อน
เอออย่ากินแอปเปิลนะ สรุปว่ารอบแรกจัดเสมอดีไหมหรือว่ามีสองรอบ
อืมไม่รู้
อืม
อื
ไอของแม่งโคตรโดนผีเลยสัตว์เสียงอะไรใครวิ่งตึ๊ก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 สเกลตุงคล่องเหรอสเกลตุง
ม
ฮะคล่องเหรอคล่องเหรอฮะสเกลตุง ทำไมครับของนานจังเลยครับมีพิรุธนะเนี่ยเราเนี่ย
อะไร
มีพิรุธนะเนี่ยเราเนี่ยฮะ
ของกูมันไม่ได้โอพีแค่ชุดเก่าเลย
มีพิรุธป่ะ เสร็จยังเสร็จยังเสร็จแล้วนะ
มามา แต่ละ
อ่ะตรงนี้แหละสัตว์
เฮ้ย
บอกว่าอย่า
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
เอ้าเฮียแล้วไม่ตาย เฮีย
เฮ้ยบั๊กไม่มีหัวใจ
เฮียแล้ว เฮียแล้ว
ลองตีดูดิ
เฮียแล้วมันไม่ตายไอ้สัตว์เอ้ย แล้วมึงกินทำไมเนี่ย
เรียบร้อยไม่ตาย
สรุปว่าคือเกมบั๊กนะก็คือเอาเป็นว่าตามที่ตามที่เขาบอก
เฮ้ยเดี๋ยวลองลองถอดชุดก่อนลองลองถอดก่อน
อ่าต่อจุดต่อจุด
ไม่ได้
มันบั๊กเลยสัตว์คือมันบั๊กก็คือบั๊กนะเดี๋ยวมึงลองตีกูดิมึงลองตีกูดิ
no
ไม่ เลือดไม่ลดว่ะ
no นางหน้าจอแม่งตะเคียงตะแคงด้วยนะ
อ๋อเข้าใจแล้วทำไมกูไม่ตาย
ทำไมวะ
นี่บอยกูถืออันนี้อยู่เว้ย อ่ะถ้ากูทิ้งมึงลองตีกู นั่นไงกูว่าแล้ว
เออมึงกับกูก็มีนี่หว่า
มีเหรอ
เออกูก็มี
อ๋อกูว่าทำไมไม่ตายก็อี
เอาเสมอเสมอเสมอกูบักแล้วเดี๋ยวเด็กจะ
ก็ไอก็ไอเครื่องรางที่มันทำให้เราไม่ตายกูกูกูว่ามันน่าจะเป็นโล่เยอะเกินไปอ่ะ
เอียงคอดู ใช่เหรอ
นะครับก็เอาเป็นว่า ในสำหรับวันนี้ก็
เสมอเสมอ
คือเสมอ นะครับก็โอเค
โอเค
นะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ผมนะก็อย่าแล้วก็อย่าลืมไปกด
โอเคครับ
subscribe ให้ kyoyakunch ได้นะเพราะเขาก็มีช่องเหมือนกันนะจะฝากช่องอะไรหรือเปล่าครับ
อย่าลืมมาดูไลฟ์กูด้วย
<laughs> โอเคนะ
ไลฟ์ด้วย
โอเคเดี๋ยว ผมจะทิ้งช่องให้เขาไว้ใน
live stream
description ในกันนะเผื่อใครอยากติดตาม
ดู live stream กูด้วยตอนบ่ายพรุ่ง
นะ เออรู้ไรสัตว์ <laughs> เอองั้นสำหรับคลิปนี้ไว้ไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบายดิ
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับตีกูไม่ตายกูซับคิวมันก็ไม่ได้ไม่ตายโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย